สวัสดีครับ ผมเป็นแอดมินเพจคนสร้างภาพครับ เว็บ Adobe Stock เปลี่ยนระบบจากส่งวิดีโอ Ftp เป็นระบบ Sftp ทำยังไง ไปดูวิธีครับ ขั้นแรกก็เข้าเว็บ Adobe Stock พอร์ตของคุณเองนะครับ เลือกที่ Upload แล้วก็มาเลือกที่ตัวนี้ครับ Learn More มันจะมี Host แล้วก็ ไอ ดี ให้เหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนแปลงจาก Ftp คือมันจะมีเจนรหัสผ่านขึ้นมา คลิกไปครับครั้งหนึ่ง ให้ Copy ทั้งหมดนี้ไปใส่ไว้ในโปรแกรม Ftp FileZilla เหมือนเดิมครับ ก็ห้ามมาเจนใหม่ ถ้าเจนใหม่ปุ๊บ รหัสตัวนี้เปลี่ยนก็ต้องเอาไปใส่ใหม่เหมือนกัน เช่น ผมลองเข้าใหม่เนาะ ปึ๊บ เข้ามาใหม่ปั๊บ ถ้าคุณจะไม่ได้ไปกดเจนตัวนี้ใหม่นะ ก็จะเป็นรหัสเดิมอยู่ แต่ถ้ากดใหม่อีกที ปึ๊บ จะเปลี่ยนรหัสละ จะไม่สามารถเข้า Ftp FileZilla ในรหัสเมื่อกี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูครับ เปิด FileZilla ขึ้นมาครับ ใส่ host ลงไป ใส่ ไอ ดี ลงไป แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เจนขึ้นมาล่าสุดลงไป พอร์ตปล่อยว่างไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ Connect ไป รอสักครู่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็อัพงานทั้งภาพทั้งวิดีโอขึ้นไปได้เลย ทดสอบตัวนี้แล้วกัน รอมันโหลดจนครบหนึ่งร้อย ก็จะเด้งมาที่หน้านี้ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ วิธีการส่งวิดีโอหรือภาพในระบบ Sftp ฮะ